วันนี้นะครับขอดูแลเจ้า CL 300 หน่อยนะครับ หลังจากที่เอาไปร่วมงานกิจกรรมมานะครับ ตรงนี้ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ บอกได้เลยว่าเจ้า CL นี่ล้างง่ายมากๆครับผมชิ้นส่วนของเขานี่คือสามารถเช็ดถูเนี่ยสะดวกมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ช่างร้าน Honda Asia นะครับเช็คสภาพนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะครับสำหรับเจ้า CL เพราะว่าเพิ่งจะวิ่งไปแค่ 400 โลเองนะครับผมแต่1,000โลอย่าลืมนะครับ1,000โลแรกต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เช็คโซ่นะครับ ความตึงของโซ่ก็อยู่ระดับที่พอดีนะครับ เติมลมยางหน้าหลังนะครับ นี่คือเป็นการตรวจเช็คพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการตรวจเช็ครถนะครับท่านใดสนใจสำหรับเจ้า CL เท่ๆแบบผมอย่างนี้ ก็สามารถมาออกได้เลยที่ร้าน Honda Asia ทุกสาขานะครับ และยังไงก็ฝากติดตามนะครับ รอดูว่าปี 2024 นี้ ผมจะมีทริปหรือมีกิจกรรมอะไรดีๆนะครับ กับเจ้า CL 300 เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะครับ ตรงนี้ฝากติดตามสันขวานกับเจ้า CL 300 ด้วยนะครับ ก็ฝากไปด้วยสำหรับท่านใดสนใจ CL 300 นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ที่เพจ Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชียครับ